Money Product วันนี้มาเริ่มต้นกันที่บลจ.ธนาชาติค่ะ เปิดขายกองทุนเปิดธนาชาติตราสารหนี้อายุ 6 เดือน ลงทุนในเงินฝากธนาคารต่างประเทศ หุ้นกู้ระยะสั้น ตัวแลกเงิน ลงทุนขั้นต่ำ 1,000 บาท ผลตอบแทนประมาณ 2.35% ต่อปีค่ะ ทางด้านบลจ.ฟินันซ่าเสนอขายกองทุนเปิด ฟินันซ่าตราสารหนี้ plus rollover 3 เดือน 3 ลงทุนในตราสารแห่งหนี้ ตราสารทางการเงิน เงินฝากของภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ 2.6% ต่อปี เสนอขายวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคม 2557 ค่ะ มาต่อกันที่บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือแบมเตรียมเสนอขายหุ้นกู้มูลค่า 4,500 ล้านบาท อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.33% โดยมีธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย เป็นผู้จัดจำหน่ายในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2557 อันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ AA- THA ค่ะ ปิดท้ายกันที่เมืองไทยประกันชีวิตออกกรมธรรม์ต้อนรับวันพ่อ 2 รูปแบบ แบบที่ 1 เมืองไทย Smile Saving 10/6 คุ้มครอง 10 ปี แต่จ่ายดอกเบี้ยเพียง 6 ปี มีเงินคืนให้ทุกปีตั้งแต่ปีที่ 1 ถึง 9 ปีที่ 10 10% และเมื่อครบกำหนดสัญญารับเงินครบกำหนดอีก 610% ของทุนประกันค่ะ และแบบที่ 2 โครงการเมืองไทยสุขใจวัยเก๋าแบบประกันที่รวมการประกันชีวิตและอุบัติเหตุเข้าด้วยกัน คุ้มครองกรณีเสียชีวิตสูงถึง 2 ล้านบาทค่ะอย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ